Baby, you got lucky 'cause you're rocking with the best, and I'm greedy.
ช็อกโกแลตมัชเมลโล่
กำลังขับรถไปทานมื้อกลางวันนะครับเป็นร้าน Chef's Table ที่ดังมากๆเลยตอนนี้แล้วก็จองคิวยากมากแต่ว่าพี่เอ๋จองให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นร้าน FLATMARBLE นะครับอยู่ในอารีนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีนัดกับพี่เอ๋แล้วก็บอยนะครับไปดูกันว่ามื้อเที่ยงเราจะสั่งอะไรมาทานกันบ้างนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกินครั้งแรก
คุณลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ
เอาเหมือนกันครับยูสุครับ
ยูสุเหมือนกันครับ
ชอบแบบเปรี้ยวหรือหวานมากกว่ากันคะหรือ
ขอ ชอบเปรี้ยวมากกว่าครับขอหวานน้อยนะครับ
ได้ ได้ค่ะได้
ตื่นเต้นน่ะ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวมันมีกลิ่นหอม
ก็
ชิ้นไหนดีชิ้นไหนดี
จะมีเป็นประมาณนี้ค่ะ ซูชิให้ดูเราจะมีข้าวผัดมันเนื้อแถมให้ด้วยส่วนมันที่แทรกอยู่เราตัดออกทำเป็นข้าวผัดให้ค่ะ
โอ
จะมีมัน้เราก็ตัดออกใช่ก็จะแบ่งเป็น2สายพันธุ์3ชิ้นด้านนี้จะเป็นวากิวก็จะมีเป็น
เยี่ยม
scallop แล้วก็เป็นอิคุระแล้วก็เส้นที่ใช้จะพิเศษก็คือเป็นเส้นสดที่เชฟเป็นเส้นเองเส้นจะหนาๆแบนๆหน่อย
ตอนนี้เราออเดอร์อาหารแล้วครับขออนุญาตหันหน้าออกแสง อยู่กับพี่เอแล้วก็บอยนะครับ
เย
ที่ร้านที่พี่เอและบอยเป็นร้านที่บอยเลือก
้ ใช่เพราะว่าคือบอยขับรถผ่านมา2 ปีแล้วตรงเนี้ยเพราะว่าเป็นทางกลับบ้านแล้วก็จะเห็นคนที่เขาแบบว่านั่งกินกันใช่ปะนั่งกินกันเป็นแบบเป็นร้านกระจกเนี้ยก็แบบอยากจะมากินหลายครั้งมากแล้วเนี่ยเป็นมีโอกาสแล้ววันนี้
สั่งอะไรไปบ้าง
โอ้โห
มีวากิว A5
เอออ่านไม่เห็นอยู่แล้วตรงนี้มัน
แล้วก็ หลายๆอย่าง
ขนมปังกระเทียม
ใช่ถูก
แล้วก็พาสต้า พาสต้าอะไรนะบอส
เป็น
Capellini อูนิครีมซอส
ครีมซอส topped with salmon roll เออใช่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 
top with ไข่ปลาแซลมอน and อูนิ
ถูก
อะไรนะ199
สูญหายไปตัวนึง
ตรงไหน
เขาพยายามหามุมเขาอยู่ฮะ ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
กด ยูสุยูสุ
สดชื่น
โอ้โห เรียกน้ำย่อยมาก
มีความปิโป้
เปรี้ยวมาก
จริง
เปรี้ยวสุด
จากที่หิวอยู่แล้ว
ไหนบอยชิมหน่อยดิ
จากที่หิวอยู่แล้วก็คือหิวไปอีก
ตาชเลยนะ
ต้องคนนิดนึงเนาะ
เออ
กระแทกเขาใส่
เออ
แซบแซบ
สาดเข้าใส่แบบเต็ม
ทาทาชอบความสดชื่นแบบสุดๆ สาดเข้าใส่แบบเต็มๆ
ดูนี้ครับนี่คือขนมปังกระเทียมครับ ที่ top ด้วย หอยนะครับน่ากินมาก อืม
กรอบกรุบ
ทำไมอร่อยจัง
ตึงตึงโป๊ะตึงตึง
เฮ้ยไล่
ส่งเข้าไปในกลุ่มสักหนึ่งวิดีโอหนึ่งคลิป
มาแล้ว
ครับ
บูราต้าสลัดค่ะ
อ๋อน่ากิน
ของทุกองค์ประกอบได้เลยนะคะแบบคลุกรวมกันได้เลย
ค่ะ
ครับ น่ากินมาก
เอาจานเผื่อแบบอยากจะคลุกแบบ
คลุกแยกเองอ๋อโอเค
ใช่ใช่นะคะเพราะว่าน้ำสลัดมันจะอยู่ด้านล่าง
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็คลุกได้
พี่เอกคลุกสลัดให้แล้วจะได้ทั่วถึง
เอ๊ะ
อันนี้คือ
เอาเนื้อยังไง
อันนี้คือเนื้อที่บอสไม่จิ้มอะไรเลย
อร่อยมาก
อะไรเดือดร้อนละละเพราะเราจะมา
ไปกินไปนิดเดียวเองบอสไปกินไปแค่หนึ่งในสี่เองอ่ะบอสกินไปครึ่ง
ทุกคนไข่แดงหาย
ข้างหน้าจะไม่กินเส้นจะมากินข้าวเพราะว่าอร่อย ปาช โอ้
บาสมากขออนุญาตเด็ด
กิน
ในซอสจะมีอูนิด้วยนะครับ อูนิด้านบนแบบแยกไว้ทาน top แต่ละคำดีกว่า
เซ็กซี่มาก
ในซอสมีอูนิแล้วก็ top ด้วยอูนิอีกทีหนึ่งครับน่ากินมาก อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วเอาอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วเรากินอันนี้กันก่อนเถอะ
ๆอร่อยมากเลยอ่ะ
เพราะถ้าหายร้อนแล้วมันจะไม่อร่อย
โอ้ย นี่ต้องสั่งนะทุกคนอันนี้อร่อยชิบหายเลย
มันมีความแบบ ต้มยำต้มยำอะไรนิดนิดนิดป่ะ
แล้วมันเผ็ดนิดๆอ่ะ กรอบอกเลยนี่ไม่กินเลยนะน้ำมะนาวเนี่ย <laughs> น้ำยูสุที่เหมือนน้ำมะนาว
อร่อยของพี่อ่ะ เอาหลอดมากินของพี่ดิบอส แต่ถ้าเขาน่าจะบอกเชฟว่าไง
จะชิมของคนอื่นเขาก่อน อืม มัน fresh แล้วก็หอม มีกลิ่นปลาด้วย เนาะ
เหมาะกับคนสวยๆอะเนาะ อุ๊ยผิดแก้วบอสขอโทษ
ไม่เป็นไรจืดจืดเลยเปรี้ยวจืดเลย
ภาพตัด
คือมันอร่อยมากแล้วเชฟเอกพยายามจะแกะนะฮะไม่ได้ ในหัวคืออะไรวะ
บอสบอสอันนี้มันยังไงวะบอส
เออมันคืออะไรวะเราชิมมันเป็นเหมือนแบบ อะไรนะ น้ำพริกพริกอะไรนะ มะม่วงอ่ะเขาเรียกอะไรนะ พริกเกลือ
พริกเกลือมะม่วงใส่แล้วก็บ๊วยปะ
เออแต่ว่ามันแบบอะไรก็ไม่รู้สลัดอ่ะทุกคนต้องลองมาอร่อยจริง
อืมหันไปอีกทีอ่ะคือพาสต้าหมดแล้วอ่ะ
อืมใช่
บอยอ่ะโคตรจานเลยอ่ะ
วันนี้ที่เราสั่งมาประมาณเนี้ย เราชอบมันไหนที่สุดอ่ะบอย
ชอบทุกอย่างเลย คือมันเทียบไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับอย่างเนื้ออะใช่ปะมันก็เป็นเนื้อถูกปะทางพาสต้าก็คือพาสต้ามันเหมือนกับว่าถามว่า
เออ มันเทียบกันไม่ได้เนาะมันไม่ได้สั่งเนื้อมาสองสามชนิดมาเทียบกันเนาะ
ถาม เออมันถามเหมือนถามว่าส้มตำกับพิซซ่าไหนอร่อยกว่าเนี่ยคือมันตอบไม่ได้
อ๋อพิซซ่าว่าไม่ชอบส้มต
อ่ะเป็นพี่ถ้าพี่จะซ้ำนะ
อย่างเงี้ย
ซ้ำอันนี้ข้าวผัดเนื้อ
อร่อย นั่นแหละครับก็ชอบมากแบบมันเป็นว่ามันเป็นอาหารแบบอาหารฝรั่งที่คนไทยชอบอ่ะ
ำรสมันนัวรสมันแบบ
รสมันจัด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 สะสายแก่ใจเนาะมันอร่อยอะ
เออจริงจริงจริง
แล้วก็ไม่เลี่ยนเลยอร่อยมากชอบมากคิดว่าแบบมากินอีกแน่ๆเพราะว่าอยู่ไกลบ้านด้วย
เออ
<laughs> ตายแล้ว
อร่อยแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหม confirm ได้เลยเพราะมันพูดมากไง
อ๋ออะไร
เพราะปกติมันไม่ค่อยพูดเวลาถามมันจะบอกอร่อย
อร่อยทุกจาน
เหรอ ข้าวผัดมันเนื้อ
มันคือข้าวผัดมันเนื้อแล้ว
อ๋อที่เขาบอกว่าเขาจะเอามันของเนื้อ A5 มาผัดกะเพราให้เราเอ้ยผัดเนื้อให้เรา
ผัดข้าวผัดมันเนื้อเขาเอามันน่ะไปเจียวในกระทะอะให้กรอบให้น้ำมันมันออกมาแล้วเอาข้าวผัดแต่ประเด็นคือซอสที่เขาใส่อ่ะมันคือซอสอะไร
ใช่ เออใช่ ซอสอะไรวะ ไม่รู้แต่อร่อยมากเลย
แล้วตัวข้าวมันก็จะต้องเป็นข้าวพิเศษด้วยอ่ะเพราะมันมีความแบบว่า
ข้าวเม็ดมันแบบเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
เออเป็นเม็ดกินแล้วมันหนึบหนึบหนึบแต่มันสุกนะ
อืมใช่นั่นสิเขามาเสิร์ฟอะไรครับ
เรามาเสิร์ฟกาแฟกับขนมงับ งับงับ
ยั่วๆช็อกโกแลตมัชเมลโล่
<laughs>
อืม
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 <laughs>
เขาใส่อะไรเขาใส่ลำหรือเปล่าล่ะ
ลำอะไรเปลือกข้าวเหรอ <laughs> เหล้า เลย